มองโกเลียอยู่ทวีปอะไรครับ
ไม่ทราบครับ
ติดกับประเทศอะไรครับ
ติดกับประเทศอะไร อันนี้พี่ก็ไม่รู้ ภูมิศาสตร์ไม่ <laughs> จำไม่ได้
เมืองหลวงมองโกเลียชื่ออะไรครับ
อันนี้ไม่ทราบเลยอะค่ะ
นึกถึงประเทศมองโกเลียนึกถึงอะไรครับ
มองโกเลียก็จะนึกถึงเจงกิสข่านไง
สวัสดีครับจากตอนต้นนะครับเราคงได้ทราบกันแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับประเทศมองโกเลียนะครับเพราะฉะนั้นช้างศึก Far From Home EP นี้นะครับจะพาไปทำความรู้จักประเทศมองโกเลียให้มากขึ้นกันหน่อยนะครับดังที่ตำราวิชัยสงครามของซุนวูเขาว่าไว้นะครับว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับ ประเทศมองโกเลียตั้งอยู่ในทวีปเอเชียมีพรมแดนในทิศใต้ติดกับจีนและภาคเหนือติดกับรัสเซียครับในทวีปยุโรป มีขนาดพื้นที่ถึง 1,564,120 ตารางกิโลเมตรหรือว่าใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 3 เท่าด้วยกันครับแต่กลับมีจำนวนประชากรเพียงแค่ 3,300,000 คนเศษๆเท่านั้น ทำให้เป็นประเทศที่มีความหนาแน่นประชากรต่อพื้นที่น้อยที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า1คนเนี่ยต่อพื้นที่เกือบ2ตารางกิโลเมตรแต่เห็นดูโล่งๆแบบนี้แต่ก็รถติดไม่เบาเหมือนกันนะครับที่มองโกเลีย ส่วนเมืองหลวงของมองโกเลียนั่นก็คือกรุงอูลานบาตอร์ที่ทีมชาติไทย U23 ของเราต้องมาทำการแข่งขันกันเมืองนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงที่มีอากาศที่หนาวที่สุดในโลกโดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ -1.3 องศาใช่แล้วครับฟังไม่ผิดนะครับ -1.3 องศาขณะที่เดือนมกราคมอุณหภูมิจะหนาวสุดขั้วถึง -30 กว่าองศาเลยทีเดียวนะครับ เศรษฐกิจหลักของมองโกเลียนั้นขับเคลื่อนด้วย2อย่างหลักๆครับนั่นก็คือปศุสัตว์กับการทำเหมือง และงานบริการก็เริ่มได้รับความนิยมในช่วงหลายปีหลังมานี้ วกกลับมาที่เรื่องใกล้กับการแข่งขันของเรากันบ้างครับอันที่จริงแล้วกีฬาฟุตบอลกับคนมองโกเนี่ยไม่ใช่กีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดที่นี่จะนิยมในเรื่องของกีฬาอย่างการขี่ม้าครับการยิงธนูและที่สำคัญคือมวยปล้ำสไตล์มองโกเลียหรือที่เขาเรียกกันว่าโบกนะครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 7,000 ปีมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 5,000 คนในแต่ละครั้ง กลับมาที่กีฬาฟุตบอลครับแม้จะไม่ popular ที่สุดแต่ก็มีการแข่งขันในระดับลีกมาตั้งแต่ปี 1955 ด้วยกันครับอันดับโลกตามฟีฟ่าของมองโกเลียตอนนี้นะครับอยู่ที่อันดับที่ 184 ของโลก แต่สำหรับทีมมองโกเลียชุด U23 นี้นะครับก็ถือว่าน่าจับตามองไม่เบาครับด้วยความเป็นเจ้าภาพได้เปรียบทั้งเรื่องของเสียงเชียร์ได้เปรียบทั้งเรื่องของสภาพอากาศนะครับและถ้าใครยังจำกันได้นะครับเมื่อปี 2018 เราเคยพลาดท่าเสมอกับทีมชาติมองโกเลีย 1-1 มาแล้วนะครับในการแข่งขันรายการนี้
อากาศที่มองโกเลียค่อนข้างหนาวครับผม เพราะว่ามันต่างจากอากาศที่ประเทศไทยเราครับ รู้สึกแบบ ต้องปรับตัวครับ ต้องปรับตัวเพราะว่าที่นี่อากาศจะติดลบครับ มันก็จะทำให้น้ำมูกไหลแล้วก็แสบคอนิดนึงครับ แต่ตอนนี้มาซ้อมได้ 2 วันก็ค่อนข้างแบบ สบายครับ ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ ก็วิ่งปกติได้ครับผม ฝากถึงแฟนบอลช้างศึกช่วยเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม ไทยแลนด์สู้ ครับผม
แฟนๆช้างศึกห้ามพลาดนะครับแมตช์ประเดิมสนามฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียนะครับนัดแรกในวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 10 โมงตรงตามเวลาประเทศไทยครับ